ในสมัยก่อนคนเรามีอาชีพทำนาทำไร่ก็ต้องใช้วัวใช้ควาย บ้านหลังหนึ่งมีควายอยู่ตัวหนึ่งชื่ออีหมง และมีลูกสาวคนหนึ่ง ซึ่งมีความสวยพอสมควร อยู่ด้วยกัน3คนพ่อแม่ลูก อยู่มาวันหนึ่ง มีชายหนุ่ม2คนเดินทางรอนแรมมาเรื่อย คนหนึ่งชื่อเจ้าบอด เจ้าบอดนี้เป็นคนตาบอดตาใส มองดูแล้วเหมือนคนตาดี เจ้าบอดมีรูปร่างหน้าตาหล่อเหลาเอาการ ส่วนอีกคนหนึ่งชื่อเจ้าติด เจ้าติดเป็นคนขาลีบติดกัน พูดเก่งแต่เดินไม่ได้ ครั้นเมื่อเดินทางมาถึงบ้านเจ้าของบ้านก็เรียกให้ขึ้นบ้าน เอาพ่อหนุ่ม ขึ้นบ้านก่อนสิ ไปไหนมาไหนกัน ดูท่าทางจะหิวข้าวด้วยสิ อีหนูเอ้ย ไปหาข้าวหาปลามาให้พ่อหนุ่มสองคนนี้กินหน่อย ไปสิไป ปกติเจ้าบอดมีหน้าตาหล่อเหลาจึงดูยิ้มแย้มเสมอ พอเจ้าบอดหันมาทางลูกสาวของเจ้าของบ้าน ส่วนลูกสาวเจ้าของบ้าน เมื่อเจ้าบอดมองมาทางตน ก็คิดว่า เจ้าบอดมองดูหล่อนโดยไม่กระพริบตา คงจะหลงรักตน ก็เลยเกิดนึกรักเจ้าบอดโดยฉับพลัน แล้วจึงไปบอกกับพ่อว่า ฉันชอบพ่อหนุ่มคนนี้นะพ่อ ลักษณะเขาดูดี บุคลิกก็ดี หน้าตาก็ดี ผู้เป็นพ่อเห็นดังนั้น จึงไม่รอช้า จึงบอกยกลูกสาวให้เจ้าบอดโดยทันที เหตุการณ์คืนนั้นก็ผ่านพ้นไป พอรุ่งเช้า พ่อก็เอ่ยขึ้นว่า เออ ทิดเอ้ย วันนี้ไปไถนานะ เจ้าบอดก็คิดอยู่ในใจว่า จะทำอย่างไรดีหนอ ทางเราก็มองไม่เห็น ที่นาก็ไม่รู้จัก จึงได้พูดขึ้นว่า พ่อครับ พ่อครับ ผมไม่รู้จักนา เออ ไม่เป็นไร ไม่รู้จักก็ไม่เป็นไร อีหมงมันรู้จักดี อีหมงพอถึงนาแล้ว จะไล่ให้ตายให้ไปไหนก็ไม่ไป อย่างนั้นหรือครับพ่อ เออ ใช่ เจ้าบอดจำใจต้องไปไถนา จึงจัดแจงเตรียมไถ และอุปกรณ์สิ่งของต่างๆอย่างทุลักทุเล พอเตรียมของเสร็จเรียบร้อย เจ้าบอดก็ขี่หลังอีหมงไป ขี่ไปเรื่อยเพื่อจะให้ไปถึงนา แต่หญ้าข้างทางน่ากินมากสำหรับอีหมง มันจึงได้เที่ยวเล็มหญ้าไปเรื่อยๆ เจ้าบอดก็คิดว่าถึงนาตัวเองแน่แล้ว ก็เลยลงจากหลังควายเตรียมจะไถนา เมื่อเตรียมเสร็จก็จัดแจงเริ่มไถนา ไม่ว่าอีหมงจะไปทางไหน เจ้าบอดก็ไถไปทางนั้น ตามไปเรื่อยๆ พอดีเจ้าของนาเขามาเจอ จึงตะโกนขึ้นว่า เอาเอาเอา ใครมาไถนากูหมดแล้ว คันนงคันนากูพังหมดแล้ว ข้าลองไถดู รู้สึกว่าเข้าดีจังเลย แฮ่ๆ ไปไถนามึงเถอะไป ครับครับ เจ้าบอดก็จัดแจงเก็บไถและสัมภาระขึ้นหลังอีหมงไป อีหมงก็เดินไปเรื่อยจนถึงที่ พออีหมงหยุดเจ้าบอดก็ตีอีหมง ตีเท่าไหร่ก็ไม่ยอมไป จึงคิดในใจว่า เออ ถึงสักที แล้วเจ้าบอดก็เริ่มลงมือไถนา โดยปกติแล้วการใช้วัวควายในเวลาประมาณ5 โมงเช้า เขาก็ต้องปลดวัวควายออกเพื่อให้มันไปกินหญ้า แต่เจ้าบอดไม่ยอมปลดออก 3 โมงเย็นก็ยังไม่ปลดควายออกจากไถ พอเมียมาถึง พี่จ๋า พี่จ๋า มากินข้าวเถอะจ้า 3 โมงเย็นแล้ว ปลดไถเสียทีเถอะ จ้าจ้า พี่จะไปเดี๋ยวนี้แหละจ้า แม้อีหมงมันไถดีจังวันนี้ ภรรยาคิดในใจว่า ไถดีเดออะไรกัน คันนาพังหมดแล้ว แต่ก็ได้พูดออกไปว่า วันแรกพอก่อนเถอะจ้า เออ อีหมงมันไถดีนะ เดี๋ยววิดน้ำใส่มันซะหน่อย แล้วเจ้าบอดก็วิดน้ำใส่อีหมง เพื่อให้อีหมงเย็นสบาย เพราะอีหมงทำงานมามาก พอเจ้าบอดวิดน้ำใส่อีหมงดังโครมโครม อีหมงหิวหญ้ามันก็เดินหนีไปเพื่อหาหญ้ากิน แต่เจ้าบอดหารู้ไม่ว่าอีหมงมันไปกินหญ้า ก็วิดน้ำต่อไปอีก พี่จ๋า พี่วิดน้ำใส่พุ่มไม้ทำไมจ๊ะ เออ ดูท่าต้นไม้มันเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆ ไม่ค่อยได้น้ำ พี่ว่าจะวิดน้ำให้มันซะหน่อย เจ้าบอดก็แถตัวไปเรื่อย ก็รอดตัวไป เพราะเมียยังไม่รู้แน่ชัดว่าตาบอด พี่จ๋ามากินข้าวเถอะจ้าน้องหิวจะแย่อยู่แล้ว จ้าจ้าจ้า พี่จะไปเดี๋ยวนี้แหละ เจ้าบอดก็เดินตรงไปยังห้างนาที่เมียเอากับข้าวมาส่ง เดินไปก็ตกบ่อน้ำดังตุ้ม อ้าวพี่ ลงไปทำไมในบ่อน้ำล่ะจ๊ะ เออ 3 โมงเย็นแล้วร้อนจังอยากจะอาบน้ำสักหน่อยน่ะ ขึ้นมาก่อนเถอะจ้า ขึ้นมากินข้าวเดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำที่บ้านตอนเย็นนะ เจ้าบอดก็พยายามขึ้นบ่อ แต่ไม่สามารถขึ้นได้ น้ำก็เริ่มท่วมหัว เจ้าบอดพยายามขึ้นเท่าไหร่ก็ยังขึ้นไม่ได้ เมียเห็นดังนั้นก็ได้นำเอาไม้ไผ่มาพาดให้ขึ้น เผอิญไม้ไผ่ยาวกว่าปากบ่อ เจ้าบอดก็ขึ้นไปจนสุดลำไม้ไผ่ อ้าวพี่จ๋า ขึ้นไปทำไมจนถึงยอดไม้ไผ่เชียวละจ๊ะ จ้าจ้าจ้า พี่จะดูอีหมงมันสักหน่อย แหมดูเดออีหมงอะไร อีหมงมันก็อยู่ที่นี่แล้วไงจ๊ะ จ้าจ้าจ้า พี่จะลงเดี๋ยวนี้แหละจ้ะ เจ้าบอดก็ไม่รู้ก็ลงไปในบ่ออีก เมียก็ถามว่า อ้าวคุณพี่ลงไปทำไมในบ่ออีกละจ๊ะ เออ พี่เห็นกบนะ มาดูกบซะหน่อย แม้หัวมันเหลืองดีจัง ไม่ต้องดูหรอกจ้ะ ขึ้นมากินข้าวเถอะจ้ะ น้องหิวจะแย่อยู่แล้ว จ้าจ้าจ้า เจ้าบอดก็พยายามขึ้นคลำหาปากบ่อโดยฟังจากเสียงเมีย เจ้าบอดเมื่อเดินขึ้นมาจากบ่อแล้วก็เดินเข้าไปในใต้ถุนห้าง อ้าวพี่ เดินเข้าไปทำไมในใต้ถุนละจ๊ะ อ้อ พี่มาเดินดูของสักหน่อยนะ จะเก็บวางให้เข้าที่สักหน่อย พี่ปล่อยมันเถอะ ขึ้นมากินข้าวก่อนเถอะ น้องหิวชักจะโมโหแล้วนะ จ้าจ้าจ้า พี่จะขึ้นไปเดี๋ยวนี้แหละ รอเดี๋ยวนะ เจ้าบอดก็จัดแจงขึ้นบันไดห้าง ตามประสาคนเพิ่งแต่งงานใหม่ย่อมทำกับข้าวดีๆไว้ เมื่อเจ้าบอดขึ้นไปด้วยความมองไม่เห็น เจ้าบอดก็เหยียบสำรับกับข้าวทันที ทำให้สำรับกับข้าวแตกกระจายหมด เจ้าบอดตกใจไม่รู้จะทำอย่างไร อ้าวพี่ เตะสำรับกับข้าวทำไมล่ะ แล้วจะเอาอะไรกินล่ะมื้อนี้ ฮ่า พี่น่ะ อะไรก็ไม่รู้ เจ้าบอดครั้นจะแก้ไปตามอย่างเคยก็ใช่ที่ จึงทำให้สมเหตุสมผลหน่อย จึงเตะสำรับกับข้าวแล้วพานว่า ไม่กงไม่กินมันแล้วกับข้าวบ้าบออะไร เหม็นปลาร้าจริงๆ แม่ปลาร้าอะไรที่ไหนกันจ๊ะ แกงไก่จ้า นั่นแหละแกงไก่ใส่ปลาร้าใช่ไหม ฉันไม่กิน ด้วยความโมโห เมียของเจ้าบอดก็ร้องไห้ แล้วกลับไปฟ้องพ่อกับแม่ของหล่อน พ่อจ๋า สงสัยผัวหนูตาบอดหนูไม่ยอมนะพ่อ เอาล่ะ ถ้ามันบอดจริงเดี๋ยวจะให้แม่เองไปดู เออ แม่อีหนูไปดูไอ้ทิศที่นาหน่อยสิมันเป็นยังไง ตามันบอดหรือไง แม่ยายเจ้าบอดก็ตรงลิ่วไปที่นาแล้วเอาเคียวไปเล่มหนึ่ง แม่ยายไปถึงจึงแกะกระแหล่งอีหมงออก ลูกกระพวนที่คออีหมงก็ดัง แม่ยายเจ้าบอดก็เกี่ยวหญ้าดังฉับฉับฉับ เจ้าบอดรู้สึกว่าเย็นแล้ว ก็เลยเรียก อีหมง มามามา แม่ยายก็เกี่ยวหญ้าให้อีหมงกิน เมื่อเจ้าบอดเดินเข้ามาใกล้ ก็เอาเคียวตีหน้าแข้ง อุ้ย เดี๋ยวเถอะอีหมง และแล้วแม่ยายก็กลัวไอ้บอดจะเก้อเขิน ก็เลยเดินไปแล้วเดินกลับมาอีก ไอ้ทิดเอ้ย เย็นป่านนี้แล้วทำไมไม่กลับบ้านเสียทีเล่า จับควายกลับบ้านสิ แม่ อีหมงน่ะ มันดุนะ มันไล่ขวิดผม แม่ยายคิดในใจ เออ มันน่าจะบอดจริง ก็ได้แต่พูดออกไปว่า ไม่เป็นไรแม่จับมันไว้แล้ว ต่อจากนั้น เจ้าบอดก็ขี่อีหมงกลับบ้าน อีหมงจำทางได้ก็เดินไปถึงบ้าน พอมาถึงบ้านสามพ่อแม่ลูกก็ปรึกษากันว่า จะต้องเอาเจ้าบอดไปปล่อย ชายคนนี้จะอยู่ร่วมกับลูกเราไม่ได้แล้ว เสียชื่อหมด พ่อน่ะไม่น่ายกหนูให้มันเลย ไม่เป็นไรนะ เรื่องมันก็แล้วไปแล้ว เอาอย่างนี้ดีกว่า เราเอาเจ้าบอดปล่อยมันใส่เรือ แล้วให้เจ้าบอดเป็นคนพายแล้วบอกมันว่า ลูกนั่งอยู่บนหัวเรือ แต่พ่อจะเอาน้ำเต้าเจาะรูแล้วไปแขวนไว้ที่หัวเรือ เวลาลมสวนมันก็จะดังหึ่งหึ่งคล้ายเสียงคน ดีไหมล่ะ แล้วเราก็โกหกเจ้าบอด เอาล่ะ เดี๋ยวพ่อจะเรียกมันมา ทิดเอ้ย เห็นว่าไม่ได้กินข้าว เย็นนี้ไปทอดแหหาปลามากินหน่อยนะ เมียแกอารมณ์ไม่ดี มันไปรออยู่ที่หัวเรือแล้วแหละ ไปไป ว่าแล้วเจ้าบอดก็เริ่มลงเรือ โดยมีเครื่องหาปลาพร้อมสรรพ พอพายไปได้สักหน่อย เจ้าบอดก็คิดในใจว่า แหม จะบอกก็บอกเสียทีสิว่าตรงไหนทอดได้ทอดไม่ได้ เสียงน้ำเต้าดังหึ่งหึ่ง เจ้าบอดก็อยากจะหยอกล้อเมียเล่น ก็เลยเอามือไปสะกิดตรงกลางเรือนั้น ซึ่งพ่อตาได้เอาหนามกั้นไว้ เพื่อกันไม่ให้เจ้าบอดไปหัวเรือ หนามจึงเกี่ยวมือเจ้าบอด แหมถ้าจะโกรธจริง หยิกเจ็บจัง แล้วก็นั่งรอและคิดในใจว่า บอกมาเสียทีสิว่าตรงไหนหาปลาได้ รำคาญเต็มทีแล้วเว้ย ด้วยความสงสัยเจ้าบอดจึงกระโดดจากท้ายเรือไปหัวเรือเพื่อจะหยอกล้อกับเมีย แต่พอกระโดดไปกลับต้องตกใจเมื่อกระโดดเข้าไปเจอหนาม คลำไปคลำมาก็เจอลูกน้ำเต้า เจ้าบอดก็ได้แต่รำพึงกับตัวเองว่า โอ้ เรามันคนพิการ เขาเลยเอาเรามาปล่อย แล้วเจ้าบอดก็น้ำตาคลอ ปล่อยให้เรือลอยไปตามน้ำ นั่งไปได้สักพักก็ได้ยินเสียง เป็นเสียงที่คุ้นเคยมาก เจ้าบอดจำได้ทันทีก็คือ เสียงของเจ้าติดนั่นเอง จึงตะโกนเรียกชื่อเพื่อนดังลั่นทั่วท้องน้ำด้วยความดีใจ แล้วเจ้าบอดก็กระโดดลงน้ำว่ายน้ำไปหาเจ้าติด แล้วก็ปรับทุกข์กันถึงเรื่องถูกปล่อย แล้วทั้งคู่ก็ออกเดินทางไปด้วยกัน โดยเจ้าบอดให้เจ้าติดขี่คอ ไปกันจนถึงวัดร้างแห่งหนึ่ง วัดนี้กิตติศัพท์ว่าผีดุมาก พอตกกลางคืนหมาก็เริ่มหอน เจ้าติดก็เอ่ยขึ้น เฮ้ย นั่นเสียงอะไรวะ เจ้าบอดก็ตอบว่า เฮ้ย ปล่อยมันไปเหอะ เสียงอะไรก็ปล่อยมันไปเถอะ นอนซะ นอนซะ เจ้าบอดนอนหลับอย่างสบาย ส่วนเจ้าติดนั้น นอนไม่หลับตลอดคืน รุ่งเช้า ทั้งสองก็เตรียมตัวเดินทางต่อไป ที่วัดนั้นมีกลองใบใหญ่เก่าแก่อยู่ใบหนึ่ง ตีดังมาก เจ้าบอดชอบใจจึงแบกไปด้วย แล้วก็เอาเจ้าติดขี่คอไปด้วย เดินไปอีกสักหน่อยก็ไปเจอหนังหัวไถ เจ้าบอดก็เก็บไปด้วย เดินไปอีกสักหน่อยเจ้าติดก็เห็นคราดขนาดใหญ่ ก็เลยบอกให้เจ้าบอดเก็บไป เดินไปอีกสักพักเจอเต่าตัวใหญ่ๆอีก เจ้าบอดก็เอาหนังหัวไถพันเต่าแล้วสะพายไป พอเดินจนรู้สึกเหนื่อย เจ้าบอดก็เกิดความสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมไม่ถึงที่พักสักที ก็เลยถามเจ้าติดว่า เจ้าติดเอ้ย มันถึงที่ไหนแล้ววะ เจ้าติดก็บอกว่า กูจะไปรู้ได้ยังไง แต่ต้นไม้มันชักจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น สงสัยเป็นเมืองยักษ์ ฮ่า ยักษ์ที่ไหนกันมีแต่ในโบราณเท่านั้นแหละ เมื่อยักษ์ได้ยินเสียงมนุษย์มา ก็พูดว่า วันนี้มีมนุษย์มาให้กินถึงเมือง เจ้าติดตกใจขากรรไกรค้างพูดไม่ออก แต่เจ้าบอดคิดว่ามีคนมาล้อเล่น จึงโยนหนังหัวไถไปแล้วพูดว่า นี่ไง เส้นผมของแม่กู เจ้ายักษ์ตกใจแล้วพูดว่า เส้นผมทำไมใหญ่จังเลย แม่มึงตัวใหญ่ขนาดไหนเชียว เจ้าบอดก็โยนเต่าลงไปอีก นี่ไงเหาแม่กู ยักษ์ตกใจ โอ้โห นี่เหาแม่มัน ถ้าเรากินมัน แม่มันคงมากินเราแน่ เจ้าติดเห็นดังนั้น จึงโยนคราดใหญ่ไป แล้วพูดว่า นี่ไง หวีแม่กู เจ้ายักษ์เห็นก็เพิ่มความตกใจมากขึ้น เจ้าติดก็เลยพูดว่า ส่วนนี่เสียงตดแม่กู โดยเจ้าติดตีกลองใหญ่ เจ้ายักษ์ได้ยินดังนั้นก็ตกใจ วิ่งไปจนป่าราบ เจ้าติดเห็นดังนั้นก็ดีใจที่ยักษ์หนีไป จึงบอกกับเจ้าบอดว่า ยักษ์มันหนีไปแล้ว ส่วนเจ้าบอดก็งงๆ ใครมาเล่นอะไร ทั้งคู่เดินมาเรื่อยๆก็รู้สึกหิว พอได้ยินเสียงนกกระจิบก็นึกได้ว่า บอดเอ้ย เราไม่อดแล้ว ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย บนต้นไม้นั่นแหละ เจ้าบอดคลำๆแล้วก็พูดว่า โพรงนี้ใช่ไหม เจ้าติดบอก ไม่ใช่ ไม่ใช่ ขึ้นไปอีก สองโพรงนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ ขึ้นไปอีก เจ้าบอดคลำๆแล้วก็ถาม สองโพรงนี้ใช่ไหม เออ ใช่แล้ว ใช่แล้ว เฮ้ย ไอ้บอด นกตัวใหญ่ไหม เจ้าบอดมองไม่เห็น ก็บอกว่า ใหญ่ไม่ใหญ่ แกก็แหงนคอดูสิ เจ้าติดก็แหงนคอดู แต่ตะโกนว่า เจ้าบอด เจ้าบอด อย่า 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 ทิ้ง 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 ด้วยความตกใจมาก เจ้าติดก็ดิ้นไปดิ้นมา ขาของเจ้าติดก็ฉีกออกจากกัน สามารถวิ่งได้อย่างคล่องแคล่ว ฝ่ายเจ้าบอด งูเห่าได้พ่นพิษใส่ตา จนตาหายบอด พอตามองเห็นก็ตกใจ จึงตกลงมาทั้งคนทั้งงู แล้วก็วิ่งหนีตามเจ้าติดไป